ขอบคุณมากครับคุณน้องแตงกวาสวัสดีครับพบกับผมป๋าแหงมและทีมงานที่ไม่รู้จักเหน็ดไม่รู้จักเหนื่อยประเด็นเด่นสุดสัปดาห์ภูมิภาคมีอะไรบ้างติดตามครับ ชาวประมงแม่กลองจังหวัดสมุทรสงครามร่วมแสดงความยินดีนายมงคลสุดเจริญคณาประธานสมาคมประมงแห่งประเทศไทยและนายกสมาคมประมงสมุทรสงครามได้รับการเสนอชื่อเข้าเป็นกรรมาธิการวิสามัญแก้ปัญหาการประมงของชาติและร่วมมือกับคณะกรรมการประมงทั้งสององค์กรแก้ไขปัญหาและพัฒนางานด้านประมงของประเทศไทยในรัฐสภาเดินหน้าแก้ไขกฎหมายประมงทั้งระบบคืนศักดิ์ศรีพี่น้องชาวประมงคืนโอกาสประมงไทยกลับมาเป็นเจ้าสมุทรคลื่นลมทะเลที่เคยเดือดต้องราบรื่นสงบเรียบร้อยครับ ที่ตำบลไม้ขาวอำเภอถลางจังหวัดภูเก็ตนายพิพัฒน์ รัชกิจประการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมท่าเรือซุปเปอร์ยอชต์พอร์ตมัจฉานุสำรวจโครงการท่าเรือยอชต์อู่ซ่อมเรือยอชต์และแผนพัฒนาในระยะยาวซึ่งมีความต้องการแรงงานทักษะฝีมือสูง หนึ่งพันห้าร้อย คนโดยเฉพาะช่างเชื่อมและช่างเชื่อมใต้น้ำที่ upskill เพิ่มมาตรฐานเทคนิคการเชื่อม สี่จี ถึง หกจี เป็นเทคนิคการเชื่อมอลูมิเนียมขั้นสูงของอุตสาหกรรมการซ่อมเรือยอชต์ทั่วโลกจึงมอบหมายให้กรมพัฒนาฝีมือแรงงานเร่ง upskill ช่างเชื่อมและช่างเชื่อมใต้น้ำให้ได้ สามร้อย คนผู้ที่ผ่านการอบรมนะครับจะมีงานรองรับเลยทันทีมีรายได้เพิ่มขึ้นทันทีหลุดพ้นค่าแรงขั้นต่ำพร้อมส่งเสริมจังหวัดภูเก็ตเป็นศูนย์กลางการซ่อมบำรุงเรือยอชต์อย่างครบวงจรครับ กระทรวงแรงงานเป็นตัวแทนรับมอบเครื่องอุปโภคบริโภคส่งต่อให้ทูตแรงงานนำไปแจกจ่ายช่วยเหลือพี่น้องแรงงานที่ประเทศอิสราเอลครับนายไพโรจน์ โชติกเสถียรปลัดกระทรวงแรงงานบอกว่าเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนจากเหตุการณ์ความไม่สงบแรงงานไทยครับทำงานไม่ได้มีผู้ที่ประสงค์จะเดินทางและรอเที่ยวบินกลับประเทศเกินกว่า แปดพัน คนแล้วครับซึ่งบางคนอาจจะต้องรอเที่ยวบินนานถึงสิ้นเดือนครับ
ช่วงที่เขารอเดินทางกลับเนี่ยเราก็เห็นถึงความเดือดร้อนนะครับโดยเฉพาะประเทศอิสราเอล ปัญหาเรื่องน้ำดื่มค่อนข้างหายากและเป็นราคาแพงมากก็ทางกระทรวงแรงงานก็ได้ขอความร่วมมือจากเอกชนนะครับนายจ้างสถานประกอบการนะครับขอรับบริจาคนะครับข้าวสารอาหารแห้งนะ
ส่งไปกับเครื่องบินของกองทัพอากาศที่จะไปรับคนไทยแจกจ่ายให้กับแรงงานที่อยู่ในศูนย์พักพิงและแรงงานพื้นที่ต่างๆทั่วประเทศอิสราเอลครับ กรมพัฒนาฝีมือแรงงานจับมือกับแอโรกรุ๊ปพัฒนาอาชีพผู้บังคับอากาศยานไร้คนขับหรือว่าโดรนเพื่อการเกษตรโดยมีคุณบุปผาเรืองสุดอธิบดีกรมพัฒนาฝีมือแรงงานและดร.กฤษดาอัครพัทยากุลประธานกรรมการบริหารบริษัทแอโรกรุ๊ป หนึ่ง เก้าเก้าสอง จำกัด ร่วมลงนามความร่วมมือครับ
เครื่องไม้เครื่องมือเนี่ยโดรนเนี่ยตัวหนึ่งเนี่ยสี่ถึงห้าแสนบาททีเดียวนะคะอันนี้ท่านก็ได้เอื้อเฟื้อในการมาใช้ในการฝึกอบรมด้วยซึ่งจะทำให้ภาคการเกษตรของเราเนี่ยประหยัดทั้งสารทั้งสารเคมีประหยัดเวลาประหยัด น้ำด้วยนะคะเพราะได้ทราบข้อมูลมาว่าถ้าใช้คนเนี่ยในการพ่นมันก็ใช้คนถึงยี่สิบคนต่อหนึ่งร้อยไร่นะคะแต่อันนี้ใช้คนแค่สองคนในการที่จะมากำกับเครื่องโดรนนี้นะคะ
โดยจะฝึกอบรมในสามจังหวัดได้แก่จังหวัดนครนายกจันทบุรีและมหาสารคามสามรุ่นจำกัดรุ่นละสามสิบคนระยะเวลาการฝึกสิบแปดชั่วโมงครับ ช่วงถามแรงตอบแรงทำไมต้องเลือกฝึกในสามจังหวัดนี้ครับ
จังหวัดแรกผมจะไปฝังที่นครนายก ซึ่งเราเนี่ยสามารถเนี่ยเชื่อมโยงหน่วยงานต่างๆได้หมด เพราะเป็นจังหวัดบ้านเกิด ผมไปลงทุนศูนย์ที่นั่นอย่างที่เรียนไปแล้วเนี่ยเป็นร้อยล้านไปแล้ว
อืม
ดังนั้นเองนครนายกจึงเป็นจังหวัดแรก
อืม
จังหวัดที่สองเนี่ยก็คือ
จันทบุรี
จันทบุรีทุเรียน
ค่ะ
ผมว่าทุเรียนจะเป็นสิ่งที่ท้าทายว่าเกษตรกรมองว่าแล้วมันจะช่วยได้จริงไหม เพราะว่าเขาจะให้ลองเนี่ยเขาไม่กล้าให้ลองนะฮะเพราะตายไปต้นหนึ่งเนี่ยเสียหายไปเยอะ
อือฮึ
จังหวัดที่สามเนี่ย
มหาสารคาม
มหาสารคามเกษตรจะเริ่มได้น้ำต้องมีก่อน ไม่มีน้ำมันไปไม่ได้นะครับ
อืม
ดังนั้นเองเนี่ยที่นั่นเรามีบ่อ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บ่อเนี่ยที่เป็นบ่อน้ำโซล่าครับ
ก็คือมีความพร้อม
มีความพร้อม
ค่ะ
ช่วยเกษตรกรไทยนำเทคโนโลยีมาใช้ลดระยะเวลาในการทำงานเพิ่มผลผลิตสินค้าทุกฝ่ายช่วยชาวบ้านช่วยชาติบูรณาการนะครับเจ้านายปูนปูน